สิทธิมังคลังนาคีสวัสดียาวโยน ขอนหายหวนหายหนี อันตรายลาคีหายสวงเข็ญขวางหาย สู่นี้ขอเข็ญมีเวียนานบ่เลียนสาร หนีไกลพุทธาไปคมแพ้ เดือนสามฝูงมารธรรมบันดาล พันเทียมขอให้เหี่ยมเสนีสังฆาตีฝูงหายเดียนสันใหญ่ฝูงเขียน อย่าได้เป็นอันตรายสังจังสิ่งทุกข์หายยิ่ง เทียมตนใจกังวลเดือดร้อน สามพังของขอนหายเสียอันชะในวันนี้ <coughs> สิทธิมังคลังสุภาพ สวัสดีวิเศษ อันเดียนเลข ชัยศรีสวัสดีจงมีแด่เจ้านางฝูงข้าทั้งหลาย ทั้งนารันเทพานาคุณเทวบุตร เทพยุดาอินทร์พรหมยมมาราชจันตุราม ทั้งสี่ทุกที่พร้อมจักรวาลกับทั้งภูมิสถานเจ้าที่จึงพร้อมกันมา สวมชื่นยินดี ซึ่งมังคลาสีอันวิเศษวันนี้พังเกณฑ์เขาสู่ราศีเป็นวันดีสูนขนาด ยินธรรมพันพร้อม ตีย่างทั้งนาวางคานคู่พร้อมกันอยู่ สอนโลนอาทิตย์จรจันทราเรืองอังคารเถือก มหาชัย พุธพฤหัสไปเป็นช่วงสูงเสาร์ได้ อามวลตันช่วงพร้อมลังคานน้ำ วันนี้ตามตำราว่าได้เรื่องถือกหน่วย ชื่อว่าอุตตมราศี เป็นวันดี วันดีที่อามวลตันชม อุตตมันยง อุตตมราชา อุตตมชัยยา อุตตมเชษฐา วันนี้เป็นวันลาผ่านอันล้ำเลิศ ประเสริฐมงคล ปุนแปงดีแต่งแล้ว พางขวัญแก้ว ยกยอมา มีตั้งเฒ่าพญาเสนาแล่นอำมาตย์นางปานพร้อม มวลมาทั้งลุงตาแหลมพ่อแม่เฒ่าแก่ และวงศาพี่น้อง มาพร้อมสอนร้อนกันถ้วนนับ ไหลหลั่งเทมา ทั้งหญิงชายและสาวบ่าว ใจคืนเอายินดี เพื่อจักบาสีเจ้านาง เจ้าจางได้ ผ่านพางจากห้องเคหา จังได้ละบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวช ในศาสนา เจ้าก็คิดเห็นสังขาราเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตา บ่มั่นเที่ยง ฮู้เบียนเงียงไปมา เป็นอนิจจาบ่เลิกแล้ว บ่ได้ว่า <coughs> เฒ่าแก่และชรา ฮู้บังเกิดลุงคาแหลมปัญญา บ่ได้ขาดจากมรณะ เจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยาก เลี้ยงลำบากทุกวันคืน แต่อยู่ในอุทรท้องแม่ลำบากแท้เหิงนาน เจรการหนักหน่วงท้อง กินของเผ็ดแสบฮ้อน แม่เจ้าก็คอยเพียร เจ้าก็อยู่ได้กำหนด 10 เดือน บรบวนถ้วนทั่วสามารถแล้ว เจ้าก็ขานแข้วออกจากท้องแม่มารดา มุมท้องมาเลิศแล้ว ลูกแก้วแม่ เป็นชายฝูงตาใหญ่ก็สมซื่น โยยงเยือน เจ้าออกมาล้างคนหาไม้ได้แล้วจึงตัดสายแห่แผ่สายบือ ล้างคนถือบวยน้ำมาล้าง ล้างคนจึงเอาผ้าผืนกว้างมาตุ้มห่อ แม่ก็อุ้มเจ้าเข้าใส่ ในเผาแม่จึงเอาเข้าป้อนแลวัน และสามคาบอาบน้ำแลวัน และสามทีแม่ก็ขันสีและลูบไล้ แม่ก่อนเอาใจใส่ ทุกค่ำเช้าบ่มีค่า คันว่าถึงฤดูปีใหม่มาฮอดแล้ว ฟ้าแผ่นฮ้องเสียงดัง แม่ก็อุ้มเจ้าเข้าใส่ในโอ่ง ยกเจ้าเข้าใส่ในอู่ อุ้มสาสู่กินนม แม่ก็สมลูกแก้วเลี้ยงใหญ่แล้ว <coughs> พอแล่นไปมาตามภาษาเด็กอ่อน สานสอนน้ำ แล้วใหญ่เป็นคูน คำกังวลคังแค้นหนักหน่วงแน่นในใจ คิดในใจบ่แล้ว คิดแขวแขวอย่างไปบวชในศาสนา คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอันยิ่ง เจ้าก็จึงอำลา หัวสาหาเข้ามาบวชสร้างผนวช เป็นสามเณร เขาก็เฮียนสิกขาบททศธรรมได้แล้ว อายุได้ 20 ปีคักแน่ ฝูงพ่อแม่จึงจัดหา บอกศรัทธาถึงญาติพี่น้อง ตามพวงพ้องเมียนสารหาย บางพ้องสันทาหลายได้เสื่อสานเป็นของอาสน์ปูนอน บางพ้องมีศรัทธาได้จีวรแลผ้าผ่าน บางพ้องได้ผ้าอาสน์ทางไตรด้วยใจใสสูนการนาน บางพ้องได้บาตรและผ้าสบู่ บางพ้องได้ถงและน้ำเต้าไม้เฒ่าแลขัน ตะละบานมีตานแลงกองเข็ม ดินสอบริขารบริโภค บางพ้องได้ตกแลงขันทีเหล็กจันดีอันคมกล้า กามทั้งเสื่อสานอาสนะ ทั้งกีฬาและเมียงมางดูลางด้วย บริขารเป็นกองทานอันล้ำยิ่ง เพื่ออยากเห็นหน้าพระแก้วมิ่งจอมไตร ก็อย่าได้ทรไว้อยู่ในโลก ขอให้พ้นจากโศกโศกา ให้ได้เกิดในตุสิตาล้ำเลิศ เมืองแก้วเกิด นิรพานเป็นที่สุขสำราญลือเด่น ขอให้พ้นจากทุกข์เว ด อยู่สวัสดี สัตตธรรมาวุฒิธรรมทั้งเจ็ดประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ อาโรคยะถ้วนห้า ปฏิภาณะถ้วนหก อธิปไตยะถ้วนเจ็ด จงเสด็จเข้ามา รักษายังขันธสันดานแห่งเจ้า ตามต่อเท่า 5,000 พระวัสสากองคานเทอญ